โลกเป็นของกลางที่ทุกชาติศาสนา ทุกเผ่าพันธุ์ทุกวัฒนธรรม มาอยู่รวมกัน ทะเลก็เป็นของกลางที่ให้ปลาหลากพันธุ์หลากชนิด ได้อยู่ร่วมกัน โลกเป็นของกลางกลาง ฉันใด นรกสวรรค์ก็เป็นของกลางกลาง ฉันนั้น ตายแล้วไม่สูญมีชีวิตใหม่ หลังจากการตายแล้วในปรโลก เพราะฉะนั้นนรกก็เป็นอินเตอร์ ทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนา ทุกความเชื่อหลากวัฒนธรรม ถ้าทำผิดกฎแห่งกรรม ซึ่งเป็นกฎสากลที่ทุกคนต้องเจอ หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไปนรก สวรรค์ก็เป็นของกลางๆ ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ถ้าทำถูกหลักวิชาก็ไปอยู่ตรงนั้นได้ เพราะทุกคนอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ถ้าใจใสก็ไปดี ใจหมองก็ไปไม่ดีไปอบาย เพื่อที่ว่าจะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป มีนิพพานเป็นเป้าหมายสุดท้าย